ศาสนานี้เป็นศาสนาของสมณะโคดมพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาของสัตว์เดรัจฉานนะลูกนะ ศาสนานี้เป็นศาสนาที่ เป็นการสั่งสมมหาบุญมหากุศล เป็นการละ บาปอกุศล ซึ่งเป็นคำสอนของพุทธเจ้าการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดจากโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ไม่ใช่บวชมาแล้วมาสั่งสมกองกิเลสนะดูนะมาสร้างโน่นสร้างนี่ เดี๋ยวก็ออกเหรียญจำหน่ายแล้วเป็นผู้พิเศษหรือไง ตายไม่เป็นกันหรือไง นี่แหละของพิเศษ นี่ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่คือของวิเศษ ของวิเศษสามอย่างนี้สามารถที่จะนำทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เข้าสู่รุ่นที่เหนือกรรมได้ เรียกว่าจิตอรหันต์ เห็นไหมล่ะ โน่น ของวิเศษ เหนือกรรมไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก อยู่ที่มหาปรินิพพานอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ตลอดอนันตกาลตลอดอนันตกาลเห็นไหมล่ะนี่พวกเราไม่ยอม พอพูดขึ้นก็ผิดหมดละหลวงพ่อน้อยผิด ว่าหมู่ว่าพวก ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปอีกแหละ ทั้งที่เราพูดขึ้นเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัย อยากเห็นพระเทอุบาสิกาเท รวมตัวกันในกึ่งพุทธกาล เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าตำหนิติเตียนต่อว่า กล่าวร้าวก้าวร้าวหรือ หาเรื่องผู้หนึ่งผู้ใดเราไม่มี ถ้าพวกเราคิดอย่างนั้นก็แสดงว่าเราคิดผิด พระพุทธก็ด่าปั๊บพุทธก็ด่าปั๊บฟังเทศให้มันจบที่เมื่อหลวงปู่พูดพูดเรื่องอะไร พวกเรารู้จักจากพระพุทธศาสนาแค่ไหนล่ะ นั่นน่ะ รู้ ตามตำรา แต่ถ้าไม่มีความเคารพก็ไม่ถือว่ารู้ เรียนจนถึง ปริญญาเก้าประโยคหรือร้อยประโยคก็ตามไม่มีผล แต่ถ้าเคารพรับเพียงรู้บุญรู้บาปแค่นั้น นี้เลถูกต้องดีงาม ถือว่าเรียนจบแล้วจบเรื่องบุญเรื่องบาปแล้ว ไม่คิดที่จะทำชั่วอีกแล้วนั่นเห็นไหมล่ะกับใกล้ๆนี่อยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้อยู่ที่นู่น เห็นไหมล่ะโพธิรักษ์พระใบลานเปล่าพระใบลานเปล่า เรียนจนจบไปหมดจนเป็นมหา นี่คือยกตัวอย่างสมมุติ เหมือนในปัจจุบันว่าเรียนเป็นมหานั่นแหละ สอนลูกศิษย์ลูกหาเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันต์แต่ตัวเองเป็นปุถุชนผู้ที่หนาด้วยกิเลส พระพุทธเจ้ายกย่องไหมล่ะไม่เคยยกย่อง พอไปกราบพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ก็พระใบลานเปล่า พระใบลานเปล่า ไปบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้าก็เกิดความละอาย จึงละการเป็นครูบาอาจารย์ผู้สอนธรรม เข้าสู่ภาคปฏิบัติ ที่ไหนก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านนี่เขาก็ไม่ยอมรับที่ เขาอายที่โอ้ยท่านก็เป็นคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เนาะ รู้มาก พวกผมก็ไม่กล้าสอนท่านหรอก ท่านก็อ่อนน้อมถ่อมตน เห็นไหมล่ะคลองข้าอย่างดีไปกราบลูกศิษย์ลูกหาโน่น ผลสุดท้ายนู่นไปกราบสามเณรสามเณรก็ไม่ก็ไม่ยอมรับอีกนะ นั่นน่ะ แต่ขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกสามเณรก็สามเณรอรหันต์นั่นเห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้ายกย่องนี่ ทางนี้ทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลนี่ พระใบลานเปล่าก็กราบสามเณรเป็นอาจารย์ที่ เช็ดเท้าสามเณรเห็นไหมล่ะ ตักน้ำถวาย ประเคนสามเณร ดูแลที่นั่งดูแลที่นอนของสามเณรดูที่ ท่านเข้มงวดกว่าขันตัวเองไหมล่ะท่านสอนตัวเองระดับไหนน่ะพี่นาวที่ อีพวกเราไม่ยอมนี่พอเป็นคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ออกเหรียญแล้ว เป็นเจ้าคณะภาคผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระธรรมเป็นพระอะไรก็เหมือนบักทิดแย้ม ผลสุดท้ายเป็นยังไงล่ะเอาพี่นาวนั่นน่ะ ยิ่งใหญ่ทางด้านไหนล่ะเอาพี่นาวเอาครับขอกมาเพิ่มคุณจารย์ ผู้ดีผู้เลิศผู้ประเสริฐด้วยนะผมพูดเฉพาะกลุ่มที่ไม่ดีเท่านั้นเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนา นี่ก็เรื่องของเรื่องมัน